จะกล้าพอที่จะชัดเจนกับคุณแล้วค่ะ ก่อนฟังคำทำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าคนที่คุณคุยคุยอยู่ ที่เขาไม่กล้า ที่จะรักกันไม่กล้าที่จะชัดเจนน่ะอาจจะคุยกันมานานแล้วแต่ไม่กล้าสักทีที่จะทำอะไรให้มันชัดเจน ที่จะทำอะไรให้ความสัมพันธ์มันมั่นคงขึ้น ต้องบอกว่าภายในเดือนนี้มีโอกาสนะคะภายในเดือนนี้ภายใน สามสิบ วันนี้มีโอกาสที่เขาจะทำอะไรให้มันชัดเจนแล้วค่ะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยค่ะ ว่าเขาคิดรู้สึกอย่างไรอะไรที่จะมาดลบันดาลใจทำให้เขารู้สึกว่าจะต้องรีบชัดเจนกับคุณแล้วนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้นะคะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ อะไรอะไร ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ คุณอาจจะเพิ่งงอนกัน คุณอาจจะเพิ่งทะเลาะกัน หรือว่าคุณอาจจะ พูดในสิ่งที่คุณรู้สึกออกไปให้เขารับรู้ถึงความรู้สึกไม่สบายกาย ไม่สบายใจนะ เป็นไปได้เหลือเกินว่าคำพูดทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยเขากลับเอาไปคิด นะเขากลับเอาไปคิดทบทวนนะ แล้วดูจากพลังงานตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่มีใครหลายๆคนอยู่รายล้อมรอบตัว ต้องบอกว่าเขาอาจจะเจออะไรบางอย่างที่มันไม่เป็นไปดังใจ หรือมันไม่มีความสุขมากๆรอบตัว จนรู้สึกว่าอยู่กับคุณมันมีความสุขมากที่สุด แล้วมันจะยิ่ง เร่งรัดนะทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะ เอ่อ take action อะไรบางอย่าง เพื่อชัดเจนกับคุณ คนที่ทำให้เขารู้สึกมีความสุขที่สุดค่ะ นะะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยค่ะนะคะ ว่าเหตุการณ์อะไรที่จะมาทำให้เขา take action เร็วๆนี้แล้วมาชัดเจนกับคุณ อืม ต้องบอกเลยนะ เขาจะรับรู้หรือรู้สึกเลยว่า ไม่ว่าจะมีใครมากมายขนาดไหนห้อมล้อมเขาหรือว่ามารู้สึกดีกับเขา เขาก็ไม่รู้สึกดีหรือรู้สึกสบายใจเท่ากับการอยู่กับคุณ เพราะฉะนั้นแล้ว ช่วงเวลาหลังจากนี้หากมีอะไรที่มันบั่นทอนอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณยังยิ้มได้ คุณยังร่าเริง คุณยังรักตัวเอง คุณยังดูแลตัวเองดีมีความสุข สร้างออร่าสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองอย่างไม่หยุดหย่อนต้องบอกเลย มันจะยิ่งทำให้คุณได้แต้มได้คะแนนเต็มๆ และทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่เหมือนคนอื่น คุณไม่เหมือนคนอื่น คุณไม่เหมือนคนอื่นแล้วจะยิ่งดึงดูดทำให้เขารู้สึกสนใจในตัวคุณมากขึ้น แล้วไม่อยากเสียคุณไปจนทำให้เขาต้องกล้าที่จะ action หรือ take action บางอย่างเพื่อชัดเจนกับคุณค่ะ